ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ นอนเอามาดูนะครับนั่นรถอะไรนะครับ ดูข้างบนรถน่ะ เขาขนอะไรอยู่บนรถน่ะ
ช้างครับ
โอ้ขนช้าง
พลายเลิศรักกับ หมูดาวนะครับ
ไม่ใช่สามเชือกบนน่ะ
ไม่ใช่สอง
บอก โอ้ เอาเอาไม่รู้หนักเชือกไหนนะครับมีแต่ หมูทั้งนั้น
หนักเชือกสีแดงครับ
โอ้หนักเชือกสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เด็กจะนั่นละกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> งานเข้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะพากันไปไหนนะคะสองเชือกนี้
ได้ยินว่าเขาจะเอาอะไรไปให้ พ่อบุญธรรมเขานะครับ
โอ้เขามี
มีอะไรพิเศษจะไปให้
มีอะไรพิเศษจะไปให้พ่อบุญธรรม
ใช่ครับแต่ว่า
พ่อพลายหนุ่มเสกใช่ไหม
ตอนนี้นะครับตอนนี้
ตอนนี้งานเข้าแล้วนะครับเพราะว่าอ้าว โน่น พ่อน้องเลิศรักได้อะไรนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ทำให้ดินลื่น
อันนี้จะไปดึงช่วยหรือเปล่าครับ
โอ้คันนั้น
พ่อขาทองคำนะครับจะไปดึงช่วยหรือเปล่า
เราไปดูใกล้ๆเด็กๆเขาตื่นเต้นหรือเปล่าอยู่บนรถ
เอากันนั่นดูเขาดึง
<laughs>
ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับลองดูอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ลองช่วยนะครับ มาดูใกล้ๆครับ
ดูนะคะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะคะ เอาเอาโอ
โอ้
ยได้แล้วนะครับนึกว่าเราจะว่าจะไปเสนอพี่ขวัญไปช่วยอยู่นะคะ
้ <laughs> ไปแล้วครับ หมูดาวครับ
โอ้
เลิศรักนะครับ
ไปสายกัน
สิไปหาพ่อเสกอยู่วะ
อยู่อยู่หาโอ้โหก็กัน บ่ได้โทรหาเราก่อนติ
เอาไปฝากไว้ก็ได้
โอ้หมูดาวกับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
กับกับน้องเลิศรักนะคะพี่น้อง พ่อเดียวกันใช่ไหม เออ เลิศรักกับหมูดาวเนี่ยพี่น้องกันนะคะ มีพ่อเชือกเดียวกัน
แต่คนละแม่ครับ
แต่คนละแม่นะคะถึงว่าหุ่นคล้ายกันเลย หนักหมูสองเชือกนั่นเองนะคะ
<laughs>
รถเลยไม่ขึ้นเลยนะคะ อ๋อเขาจะพาไปหาพ่อเสกนะคะแต่ไม่รู้พ่อเสกอยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าลองโทรถามพ่อเสกดูสิอยู่บ้านไหม ลูกบุญธรรมมีอะไรไปฝากไม่รู้นะคะหมูดาว จะไปฝากคุณพ่อบุญธรรม อ๋อไม่รู้พ่อเสกอยู่บ้านหรือเปล่านะคะ คุณปู่ไม่รู้อยู่หรือเปล่า
น่าจะอยู่นะครับเพราะว่าว่าจะมาแต่เมื่อวานนะ
อืม อ่ะ เดี๋ยว โทรเช็คคุณปู่อยู่นะคะ ว่ามีแขกไปเยือน
ไม่ค่อยรับสายครับ
อืม ภารกิจก็เยอะ ไม่รับสายค่ะ โทรไลน์เหรอ
ไม่รับสายแล้วครับ
อืม คุณปู่ไม่รับสายนะคะ ถ้ามาอยู่มูดาวบอกว่าจะไปสากไว้นะคะ
นะ
อืม
โอ้
ลองเอานะโทรมาแล้ว
โอ้ ฮัลโหล โกนานู่นนี่ มังอย่าเทินลบจีเด้อ ตาดุกแล้วเนี่ย โอ้ย
อ๋อ
มันเอาโบรถไอ้คว้างยอดบ้องหกโลเตอร์อาเจียงจีหนึ่ง
อ่า ภาษาในฟิล์มนะคะตอนนี้
อ่ามูดาวเนาะไอ้ควางมาอยู่ฝากพ่อบุญธรรมเนาะเออจีเตอหกโลจีดีเนาะ โอ้เราไปครับบักเกิดแล้วก็แล้วเนาะก็ฝากเราคิดอยู่ว่า
<laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูก็ได้ นอกบุญทนเตเออแต่ ว่าหมูดาวไม่ได้นัดพ่อ เออพ่อหนุ่มเสกไว้นะคะ คุณปู่เลยไม่อยู่บ้าน
ริงโบไอ้เตอหกโลจี
เขาไปเซอร์ไพรส์มั้งก็เลยไม่ อ่า
ก็ได้กลัวเนี่ยก็ได้กลัวเลย ก็ได้กลัวเนาะว่าเตอเจสมม
เอาไว้ไปคลิปภายในอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวเรา คุณปู่ไม่อยู่บ้านนะคะแต่กำลังตกลงกันอยู่
เต้กำลังถ่ายคลิปกู ถ่ายมันเอาเนี่ยเออเรากำลังหลักจี
อ่าให้แน่นะนะติดต่อคุณปู่ก่อนนะ ตอนนี้เราก็เดินทางตาม หมูดาวกับเลิศรักไปนะคะ เพราะว่า คุณปู่ไม่อยู่นะคะ คุณปู่ก็เลยสั่งให้ คุณพร สำรองไปเป็นตัวแทนนะคะ เพราะว่า หมูดาวเขาไม่ได้นัดคุณปู่ไว้ใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้นัดไว้ครับ
ปู่ก็เลยให้ควานเล็กนะคะ ไปต้อนรับเขาหน่อย ไม่รู้เขามีอะไรไปมอบให้พ่อบุญธรรมนะคะ ตอนนี้หมูดาวไม่รู้ถึงหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ
การฝนตก
ตอนนี้เราก็ตามหมูดาวกับน้องเลิศรักมาแล้วนะคะ นี่กำลังจะมาลงรถนะคะ อ่าลงรถมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราพร้อมกันไหมนาย
โอ้เก่งมากนะคะ บอดินบ่
บ่บ่เอาโซ่ไปดอกลูกถอดโซ่ออกซักพอลุง
เจ้าไปถ่ายอยู่บ้านรถ
พ่อใหญ่บ่อยู่
เออก็เลย
พอดีเลยตัวนั้นพ่อใหญ่บ่อยู่
ก็เลยให้จานยองมานี่เนาะ
พอดีพอดีพอดีพ่อใหญ่บ่อยู่ นี่แตงกับกล้วยอยู่ไหนไป
ผู้ใหญ่ไม่อยู่ก็เรากำลังกลับไปบ้านตะกี้เอง
นั่นเดี๋ยวใส่รถขึ้นไป ใส่รถจันหยองไปเลย
อีหยัง
กล้วยกะแตง
เอากล้วยน้ำเด้อ
โอ้เบิ้งเบิ้งเมืองหลังยูทูบเบอร์เด้อว่าหน้าถาขนาด
<laughs> ดูเบื้องหลังยูทูบเบอร์ข้างบนนะครับ <laughs>
เมื่อคืนลูกค้ากลับค่อยขึ้นไปขากลับ
มาดูพี่น้องนะหุ่นใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ อืมน้องดาว
เออเก่ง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 ดาวเก่งอยู่แล้ว
อ่าดาวเก่งมากเลยไม่ดิ้นเลยขึ้นรถ
กำลังใจเยอะ
ขึ้นมาเจิมรถเจิมรถแล้วโอ้ทะเบียนอะไรนะครับดูนะครับ
เออเติมให้แล้ว
หมูดาวเจิมรถแล้วนะคะ
แปดสามหกเน็ตเน็ต
<laughs>
ตรงๆเลยใช่ไหม ดาวสกินให้แล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลย
สะกิดแล้วนะคะสะกิดแล้วนะคะหมูดาว
ฮะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าป้าป้า
อ่าเดี๋ยวเราตามหมูดาวไปเลยนะคะ ไปที่บ้าน พ่อเสกนะคะ ส่วนพ่อเล็กวันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนนะคะเป็นพ่อบุญธรรมแทนนะคะ
รถสิบล้อในตลาด ซื้อมาให้ลูกเรา
อืมครับดูหุ่นพี่น้องนะครับแล้วรู้ เบื้องหลังแล้วกันนะคะตอนนี้
ผมวิ่งหาของกินครับ
มื่อนี้แม่เลิศรักคือติดเชื้อคุณนายปากแดงมาถึงนี่มันนี่ คือเด็กชุดแดงมากคักแท้มัน
มื่อนี้วันจันทร์แต่ว่าแม่เลิศรักใส่ชุดแดง
เอ้ยแดงหมดชุดนะคะวันนี้
บ้านเนี่ยอาบน้ำก็เลยสวมชุดแดงมาก่อนด้วยค่ะ ลงรถไป
อ่าหมูดาวจะมีอะไรมาฝากคุณพ่อบุญธรรมนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่บ้านคุณพ่อบุญธรรมอยู่นะคะ คุณพ่อเสกนะคะ แต่เผอิญคุณปู่ เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้เองนะคะเพราะว่าทาง พ่อหมูดาวไม่ได้ ติดต่อมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปรอที่บ้านกันเลยนะ ตอนนี้เราก็มารอต้อนรับหมูดาวอยู่ที่อ่าอยู่กับคุณพ่อเสกแล้วนะคะ อืม ได้ยินแต่เสียงนะคะแต่ยังมาไม่ถึงนะคะยัง
เอาไปทางไหนมาทางไหนเนาะ
วันนี้เอาของมาฝากพ่อบุญธรรมครับ
โน่นมาแล้วนะคะมาแล้ว
อ๋อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี
วันนี้
มีกล้วยกับแตงกวามาฝากพ่อบุญธรรมครับ
โอ้
วันนี้พ่อเล็กเลยมาขอพ่อหนุ่มเสกค่ะ
วันนี้นม ครับวันนี้ป้าป๋าพโยครับวันนี้
มามาทำหน้าที่ต้อนรับ
พ่อใหญ่เหมาไม่อยู่นะคะ วันนี้ควานเล็กต้องมาเป็น
ไปเมื่อกี้เองนะ
เป็นความจำเป็นให้หมูดาวนะคะวันนี้
ใช่ครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็อย่างนี้แหละครับไม่ค่อยได้อยู่
งานเยอะงานเยอะ
ครับงานเยอะงานเยอะ
อืม อ่าแต่หมูดาวอยู่ไหนนะครับยังยังยังไม่มานะคะ
ครับก็เลย ฮัลโหลมาบอกว่า อันคันหมู่เพิ่นมากให้ไปต้อนรับหมู่เพิ่นได้เด้อเพิ่นว่า
โอ้
ครับก็เลยเฝ้ามาเลยครับเฝ้า
น้ำใจงามมาก น้ำใจงามมากครับ
สันแม่นว่าบ่มีบ่มีบ่มีคนน้องๆก็คงสิบ่ได้มาหา
ครับ คร
เออัก็สิเบอร์มาบ่หอดพอ
บ มามาครับขอมา
เอามาแล้วครับมาทางนี้มาทางนี้
ยินดีต้อนรับครับ
ครับ
หมูดาวนี่ไม่กลัวนะครับแต่คนกลัวคือตะเลินนะคะ
โน่นหมูดาวมาครับ
กลัวก็พ่อหนุ่มเสกนะคะ
เออ
หมูดาวนี่
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
เอาหมูดาวเข้าไปหาพ่อเร็ว มาทาง
เอาเอา
มาไหว้
นี้
กล้วยเอากล้วย
พ่อก่อน มาไหว้พ่อก่อน
เอากล้วยมาด้วย
ไหนกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่นั่นไง
นั่นนะกล้วยอยู่นั่น
อันนี้อยืนกระตา
เออเว้ยดาวถอยดาวดาวถอย
เอากล้วยก่อนหมูดาว
ถอยถอย
น้องดาวถือกล้วย ที่เรารักกับเป็นสายกิน
อ๋ออ่าหมูดาวเอากล้วยไปฝากคุณพ่อบุญธรรมนะ
เอาออกเด้อน้องๆอะไรก็พอดาวเออบอกไว้หน่อยเผื่อขากลับไม่มีให้ขึ้นรถอ่ะ มีมีบนรถมี ไม่หมายถึงว่าน้องดาวหนักไหม
โอ้ โอ้ดาวหนักไหมดาวโอ้ดาวทำได้นะคะ
ไม่หนักไม่หนัก ทำเพื่อพ่อ
เก่งมากเลยนะครับ
พ่อเขาก็ได้ครับเพื่อพ่อเขาก็ได้
เอามาให้พ่อนะครับ
โอ
ครับ เอาเลยครับ
ครับแล้วพ่อเสกเออ
้ ครับมาขอบคุณหลายๆครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อให้พ่อไม่ใช่เองดาวดาวดาวของ
เอาสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยังอ้วนสวัสดีครับก่อน
มานี่มานี่มานี่ ครับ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 
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้น้องเลือดรักก็ได้ครับ
น้องดาวสวัสดีครับก่อนลูก
เฮ้ยอันนี้เสียงดีเทนอ
อ่า
มามากินกับพ่อเร็วมา
เอาเอาตังค่ากล้วยให้พ่อก่อน
มามามา กินน้ำกันเลยครับกินน้ำกัน
ไหน
น้องดาวเอาตังค่ากล้วยให้พ่อก่อนลูก
เลย
มาเก็บ
เอาไปให้พ่อให้พ่อนะซื้ออาหาร
มาพี่เล็ก
อ่าเนี่ย
กินนะคะ
มา
เดี๋ยวเก็บเร็ว
ไม่ใช่ให้พ่อเลินลูก ให้พ่อหนุ่มเซ็ก
เออเก็บ
เอา
เออ
เก็บเก็บ
เอาเอาเอาลูกเอา
เก็บเก็บเก็บอ่าโอ้
เก็บเออเก็บเออ
เออ
เก่งจังเลยพ่อลูกนี่โอ้
ครับก่อนครับก่อนลูก
โอ้
ครับสวย
ครับครับครับ
ครั
โอ้น่ารักมาก
บ
โอ้ยครับถึงดินเลย
เลยนะคะ
อ่าขอบคุณครับยังพ่อตีขอบคุณครับก่อน
โอ้
เออเอา
พี่เลิศรักก็ไม่กลัวพ่อเซมกันนะคะดูสิ
ให้น้องให้รางวัลน้องดาวด้วยครับนะลูก
อ่ารางวัล
นอนนอน นอนรางวัลลูกที่ดีนะคะดูสิ
ลูกที่ดีนอนกินนะครับ
ลูกที่ดีนอน
ฮะผมยังทำไม่ได้เหมือนช้างเลย
โอ้ยังว่าโอ้ย
ขนาดผมยังทำไม่ได้เหมือนช้างนะครับ
โอ้ต้องเอาคนไปอบรมแล้วนะครับนี่
ใช่ครับ
รักบ่รอดกินแล้วบ่เลิศรักนี่
อ่ารางวัล
มันมีมากมีน้อยก็ถือว่าเราได้มาให้ใช่ไหมแม่
ดาว ใช่มีน้อยมีมากก็ถือว่าให้
ใช่ค่ะ
โอ้โหพ่อเสกกินใหญ่เลยนะ
นะครับ
เอ่อวันนี้
คะ
เอาลงอยู่ดีๆลง
เป็นวันดีมากค่ะมีโอกาสได้ไปตอบแทนพระคุณพ่อนะคะ น้องดาวก็ไปหา พ่อดอยอินทนนท์มาแล้ว
แม่วันนี้ใช่วัน
โอ้
แล้วก็
สำคัญไหมแม่
มาหาพ่อบุญธรรมด้วย
ฮะวันนี้วันสำคัญไหม
อ๋อวันนี้
ยังยัง
ยังไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้องเลือกวันใช่ไหมวันสำคัญ
ใช่ค่ะ
วันไหนๆเราก็ทำได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
นะ
หลังจากที่พ่อหนุ่มเสกไปแห่งานมาเหนื่อยๆนะคะ ได้มากินของหวานกับลูกชายนะคะ โอ้มันภูมิใจขนาด
เอา
หายเหนื่อยเลยเนาะ
อร่อยเลย
หายเหนื่อยแล้วครับพ่อเสกหายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยเลย
เอา
เอาหมูดาวไปหาใกล้ๆเอาหมูดาว
เข้ามาเลยครับเข้ามา
หมูดาว
หมูดาวไม่
เลย
เข้ามาได้ครับหมูดาว
กลัวนะครับ
ได้ไหม
หมูดาวเข้ามาได้
เข้าไปเลยครับไปเล่นเลย
พ่อกลัว
พี่เลิศรักก็เข้ามาได้แต่พี่เลิศรักกินอยู่
เดี๋ยวนอนถ่ายรูปสักภาพเนาะ
อ่
อืม
ภาพไป
าได้ครับได้ครับ
นะตอนนี้หมูดาวก็มาหาคุณพ่อแบบ
เดี๋ยวนะคะ เราขอเก็บภาพแป๊บนึง
ถอยพ่อเสกถอย
เออไหน
ถอยมาถอยมาคนเดียว มาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เอานอนลง
เดี๋ยวเราเก็บภาพก่อนนะคะเราเก็บภาพพ่อลูกนะคะโอ้
ละลักก็คนละกำลูกละลักก็คนละกำ
ดูหมูดาว เดินรักนอนเป็นคือเขาบ่ล่ะ
เนาะเป็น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 
เป็นเห็นน้องนอนมันนอนตัว
อ้าว โน่นเห็นบอกเก่งโอ้ไม่ต้องสั่งเลยนะครับ
เอานอนลูกเออเอาเก็บภาพสวยๆครับ
พ่อเอ็กชั่นให้ด้วยนะครับพ่อนะครับ
เออ
เออโอ
โอ้พ่อจะนอนเหมือนกันเหรอพ่อ
้ พ่อพ่อพ่อก็จะนอนเหมือนกันนะคะ
เอาเอา
อ๋อพ่อก็จะนอนท่าเดียวกันโอ้
โอ
โอ้
สวยเลยครับสวยสวยสวย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ละลักอยากได้ง่าพอ
action ดีๆลูก action ดีๆ
สวยบน action หน่อยดาวบนสวยเออเออ
โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
นะครับไปที่ระลึกนะครับอ่า action ดีๆลูก
เอาดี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 
อืมนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ
เออสวยลูกสวยเออบนเออบนเออ
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
สวยสวยเออสวยเสียงด้วย ขอเสียง
ขอเสียงหน่อยมูดาว
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ยอยาก